เหรียญ10 สตางค์รู ปีพ.ศ. 2457 ก็เป็นเหรียญที่พบเจอได้ทั่วๆไปนะครับ พบเจอได้บ่อยครั้งตามแผงขายเหรียญ ตามตลาดขายเหรียญ และก็ตามเว็บไซต์ออนไลน์ทั่วๆไปนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีสภาพผ่านการใช้งานนะครับ มีรอยสึก รอยชำรุด รอยขีดข่วนนะครับ มีรอยคราบดำ รอยจุดด่าง อยู่ตามเหรียญบ้างนะครับ เหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ ที่เคยซื้อเข้ามาไว้นะครับ ก็จะมีราคาอยู่เหรียญละไม่เกิน 50 บาทนะครับ